รถมือสองสำหรับผมนอกจากที่จะต้องโครงสร้างดีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อ หรือสภาพเครื่องยนต์กลไกต้องพร้อมการใช้งานแล้วเนี่ย เรื่องสุขอนามัยและความสวยงามผมก็ให้ความใส่ใจนะครับ อย่างที่ร้านเองเนี่ยรถทุกคันจะทำการสปาซักเบาะฟอกพรมฆ่าเชื้ออบโอโซนภายใน ก็จะรื้อออกมาทำให้แบบนี้ ส่วนตัวรถก็จะล้างให้สะอาดสลายคราบแมลงสลายคราบยางมะตอยสลายทุกคราบ ทุกซอก ทุกมุม เสร็จแล้วเราก็จะมาขัดสีปรับสภาพผิว แล้วก็จะจบด้วยการเคลือบแก้ว อันนี้คือกระบวนการการปรับสภาพรถที่ร้านทุกคันนะครับ ผมเป็นคนชอบของสวยดังนั้น รถที่ผมทำเพื่อจะขายเนี่ย ผมก็ทำตามความชอบของผมนี่แหละ มาดูตัวอย่างของการขัดสีกัน รถมือสองที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว การที่มันมีริ้วรอยก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ถ้าเราทำให้มันดีขึ้นได้ ผมว่าเราก็ควรทำนะ ผมคิดแค่ว่าถ้าเป็นผม ผมก็คงอยากได้รถที่สุขภาพดีที่มีความสวยงาม ผมก็เชื่อว่าคนอื่นๆ ก็น่าจะชอบเหมือนกับผม แล้วคุณล่ะ ชอบไหม ถ้าซื้อรถมือสองแล้วได้รถที่สุขภาพดีแล้วก็สวยแบบนี้ด้วย